สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามทำแกงส้มมะละกอนะคะ ใส่ปลานิลค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะ ทำยังไงให้ปลานิลเขาเละนะคะ แล้วก็รสเข้มข้นค่ะ กลมกล่อมค่ะ เป็นสูตรของมาดามค่ะ สูตรลงตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงก็วิธีทำกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงของเราค่ะ แกงส้มนะคะ แกงส้มปลานิลใส่มะละกอค่ะ นี่ค่ะปลานิล มาละมาดามล้างเกลือค่ะ สองสามน้ำนะคะ ล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างท้องล้างอะไรให้สะอาดนะไม่มีดำนะคะ สะอาดค่ะ วันนี้จะแกงใส่ปลานิลนะคะ นี่ค่ะมะละกอ มะละกอเอาไส้อะไรออกให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีพริกแกงค่ะ พริกแกงส้มค่ะ แล้วก็มีกะปิหอมแดง มาดามจะตำรวมกันนะคะ มาดามจะตำรวมกันหอมกับกะปิ แล้วก็พริกแกงค่ะ ใครจะทำพริกแกงเองก็ได้ค่ะ แล้วก็มีมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวไปตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ เราจะใส่หอมแดงลงไปค่ะ ใส่หอมแดงลงไปนะคะ แล้วตามด้วยกะปิค่ะ กะปิประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้พริกแกงค่ะ เพราะพริกแกงที่เราซื้อเขาจะไม่ได้ใส่กะปิไว้กับหอมแดงนะคะ เรามาเติมทีหลังนะคะ เราจะโขลกเข้ากันเลยค่ะ แล้วเราไปแกงกันนะคะ พริกแกงของเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปหั่นมะละกอนะคะ ใครชอบแบบไหนก็หั่นไปเลยค่ะ ชอบยาวชอบสั้นหั่นได้ค่ะ แต่คนชอบนะคะ มาดามจะหั่นประมาณชิ้นเท่านี้ค่ะ มาดามหั่นแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงกันนะคะ ตอนนี้หม้อของเราก็เดือดแล้วค่ะ ใส่พริกแกงไปนะคะ ค่ะ พริกแกงที่เราตำนะคะ คนพริกแกงละลายค่ะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยนะคะ เพราะเราจะมาปรุงเครื่องแกงใหม่ค่ะ เราใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลปี๊บละลายก่อนค่ะ เราจะใส่มะละกอค่ะ ที่เราหั่นไว้นะคะ มะละกอค่ะ มะละกอเอาไส้ออกนะคะ ไส้ทำความสะอาดค่ะ พอมะละกอเริ่มจะสุกแล้วค่อยใส่ปลาค่ะ เราชิมดูก่อนนะคะ ถ้าเราใส่แล้วคนแล้วปลาก็จะเละนะคะ ก็คาวด้วยค่ะ เราให้มะละกอสุกก่อน เดี๋ยวเรามาใส่ปลากัน ทีนี้เราจะมาชิมกันนะคะ ลองชิมดูค่ะ ความเปรี้ยวความหวานนะคะ ปรับได้ค่ะ เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ เพราะแกงส้มจะต้องมีเปรี้ยวแล้วก็หวานด้วยค่ะ ได้แล้วค่ะ งั้นเราจะใส่ปลาลงไปนะคะ เราใส่ปลาเราจะไม่คนค่ะ ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ เราจะมาดูกันค่ะ ให้ปลาสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ แกงส้มของเราก็ปลาของเราก็สุกแล้วค่ะ เราจะมาชิมรสดูนะคะ มาชิมรสดูค่ะ มะละกอก็สุกกำลังดีเลยค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆชอบก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าสูตรนี้เด็ดค่ะ ทำกินได้ทำขายดีค่ะ ตอนนี้แกงส้มของมาดามก็เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มมะละกอใส่ปลานิลค่ะ รสเด็ดจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามค่ะ กด ซับสไครบ์ นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ